สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็กำลังจะมาปลูกต้นยาง ยางนานะครับ สำหรับวิธีปลูกของผมก็ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการขุดหลุม ผมจะตั้งใจขุดพอสมควรนะครับ ลึกประมาณมากกว่า สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็นำดินร่วนๆนะครับ ไว้ที่ก้นหลุม แล้วก็ผมก็ขุดกว้างประมาณ สามสิบ เซนเช่นกันนะครับ ก็คือทั้งลึกทั้งกว้าง เพราะว่าผมอยากจะให้รากเขาเนี่ย เออ มันเดินได้มากที่สุด จริงๆอ่ะอยากขุดกว้างกว่านี้อีก แต่ว่า <laughs> ก็คงจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ก็เท่านี้ก็น่าจะพอ อีกอย่างต้นยางนาต้นนี้นะครับ ผมซื้อมาแล้วแหละ นานมาแล้ว แล้วทีนี้เก็บไว้ในเข่งนะครับ เข่งก็เนี่ยครับประมาณนี้ ซึ่งระบบรากเขาก็น่าจะใหญ่แล้วครับ น่าจะแผ่ขยายเยอะแล้ว ส่วนลำต้นความสูง สูงพอๆกับผมเลยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ช่วงนี้ก็เข้าใกล้ฤดูฝนนะครับ ก็เลยปลูกเขารอหน้าฝนเลย ข้างๆนี่คือต้นสักนะครับ ปลูกระหว่างต้นสักสองต้นเลยนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นขี้เหล็กครับ โอเคครับ โอเค สวยงามครับจากนั้นก็รดน้ำได้เลยครับสรุปก็คือผมเน้นที่การขุดหลุม ขุดหลุมให้ลึกมากกว่า สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ขุดให้กว้างประมาณ สามสิบ เซนเช่นกัน เหมือนกับว่าให้เขาอยู่ในที่ที่กว้างไว้ก่อนครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ